สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์ มุลเลี้ยงนะครับและแน่นอนครับว่าวันนี้ผมก็มาพร้อมกับข่าวสารที่จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีการออกประกาศเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยกำหนดให้ประชาชนสามารถเข้าถวายสักการะพระบรมศพได้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนนั้นครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานนะครับว่าที่บริเวณท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับมีการติดป้ายประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องกำหนดการเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในช่วงวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังตามประกาศนะครับระบุว่าการเข้าสักการะในพระบรมมหาราชวังนะครับเปิดให้เข้าระหว่างเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาโดยจุดคัดกรองจะปิดในเวลา 13 นาฬิกาเพื่อให้การดำเนินงานภายในเป็นไปอย่างเรียบร้อยและปลอดภัยต่อประชาชนที่เดินทางมาเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ครับยังเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดรองรับสำคัญระหว่างเวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 12 นาฬิกา สำนักพระราชวังนะครับขอแจ้งให้ประชาชนให้ตรวจสอบการเข้าพื้นที่นะครับและเตรียมความพร้อมล่วงหน้าทั้งในด้านของการเดินทางการแต่งกายและเอกสารที่จำเป็นพร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความสะดวกและความเรียบร้อยในการเข้าสักการะครับ ทั้งนี้สำหรับประชาชนนะครับที่ต้องการเดินทางมายังท้องสนามหลวงโดยกระทรวงคมนาคมขสมก.และกรมเจ้าท่านะครับได้มีการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางเข้าร่วมโดยจัดเดินรถในรถเส้นทางปกตินะครับ18 เส้นทางรถโดยสาร shuttle bus นะครับบริการฟรีเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าจำนวน 6 เส้นทางและเชื่อมต่อสถานีขนส่งจำนวน 8 เส้นทางให้บริการในวันที่ 26 ตุลาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาและให้บริการต่อเนื่องนะครับจนถึงเวลา 20 นาฬิกาหรือจนกว่าประชาชนจะออกพื้นที่จนหมดครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับนายอรรถกร ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพร้อมด้วยผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายด้านเอกชนการท่องเที่ยวเข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยณห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อรายงานสถานการณ์และผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายเร่งด่วนในการยกระดับศักยภาพและฟื้นฟูความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยมุ่งเตรียมความพร้อมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในปีหน้าครับทั้งนี้ครับท่านรัฐมนตรียังเปิดเผยภายหลังการหารือนะครับว่าการนำภาคเอกชนเข้าพบนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ครับเป็นการแสดงเจตจำนงของกระทรวงในการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนเพื่อมุ่งพัฒนาประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางคุณภาพที่มอบทั้งมูลค่าที่คุ้มค่าและสร้างภาพลักษณ์ความเป็นมิตรซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่กระทรวงกำลังขับเคลื่อนอย่างจริงจังโดยได้นำเสนอ2มาตรการหลักที่เป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาและกระตุ้นตลาดในช่วงเวลานี้เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการเป็นจุดหมายปลายทางหลักในภูมิภาคในส่วนของ2มาตรการหลักนะครับที่ได้รับการผลักดันเชิงนโยบาย 1 ครับในด้านของมาตรการความปลอดภัยและการฟื้นฟูความเชื่อมั่นเน้นหนักการจัดตั้งกลไกการร่วมมือด้านความปลอดภัยอย่างเป็นระบบและการทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานความมั่นคงเพื่อจัดการข่าวสารที่ไม่ถูกต้องและลดข่าวปลอม หัวใจสำคัญครับผลักดันให้มีการจัดทำ Travel Advisory Note ที่มีมาตรฐานเดียวและมีความชัดเจนเพื่อเป็นข้อมูลเชิงรุกและสร้างความเชื่อมั่นสูงสุดแก่นักท่องเที่ยว กำกับดูแลครับมีการเข้มงวดในการกวดขันและปราบปรามผู้ประกอบการและมัคคุเทศก์ที่ผิดกฎหมายอย่างจริงจัง ในส่วนของมาตรการที่2นะครับคือการกระตุ้นตลาดและลดต้นทุนผู้ประกอบการ เร่งจัดทำแผนงานและแคมเปญ Quick Win นะครับทั้งตลาดต่างประเทศและตลาดในประเทศพร้อมจัดทำแพ็กเกจส่งเสริมการขายร่วมกับเอกชนเพื่อกระตุ้นยอดเดินทาง และมีการขอรับการสนับสนุนการด้านการเงินนะครับอาทิเช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและมาตรการภาษีที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนสามารถลดต้นทุนและฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับให้การต้อนรับและแสดงความพร้อมของรัฐบาลในการสนับสนุนการทำงานระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยเห็นชอบให้หลักการที่ต้องเร่งยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการและมาตรการความปลอดภัยให้ทัดเทียมสากลซึ่งเป็นภารกิจที่รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดเพื่อให้ประเทศไทยสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของโลกได้อย่างยั่งยืนมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับนายอัคราพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบหมายให้นายกันตพงษ์รังสีสว่างปลัดกระทรวงนะครับเป็นประธานในการประชุมบูรณาการความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการภายใต้นโยบายพม.ใกล้คุณร่วมกับ7องค์กรคนพิการทุกประเภทความพิการ นายกันตพงศ์กล่าวนะครับว่าได้รับมอบหมายจากนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หารือกับผู้นำองค์กรคนพิการทั้ง 7 ประเภทนะครับที่จะเดินทางเข้าร่วมถวายความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งที่ผ่านมาครับนายอัคราพรหมเผ่าได้ให้นโยบายพม.ใกล้คุณสำหรับขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงทั้งมิติของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้รวมถึงการจัดการหนี้สินนะครับที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือนรวมถึงการพัฒนาบุคลากรที่ทำงานด้านสังคมให้มีความเข้มแข็งมีทักษะความรู้เพิ่มเติมและทันสมัยอยู่เสมอโดยอธิบดีพก.ครับได้นำนโยบายพม.ใกล้คุณไปขยายผลในมิติของกรมตั้งแต่การให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ในการปรูพรมพื้นที่นะครับที่ตกหล่นที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในทุกจังหวัดเพราะว่ายังมีพี่น้องคนพิการในหลายพื้นที่ที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์นะครับอาทิเช่นการทำบัตรประจำตัวคนพิการและเบี้ยความพิการซึ่งเราให้ความสำคัญในการค้นหาร่วมกับอาสาสมัครและเครือข่ายในพื้นที่โดยเฉพาะการทำ MOU นะครับร่วมกับ3สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้เข้ามาสนับสนุนค้นหาคนพิการในพื้นที่และนำไปสู่การเข้าถึงสิทธิ์อย่างทั่วถึงนายกันตพงศ์กล่าวต่อนะครับว่าสำหรับเรื่องของการปรับหลักเกณฑ์การประเมินความพิการที่นอกจากจะใช้เกณฑ์การประเมินทางการแพทย์แล้วยังต้องมีเกณฑ์การประเมินทางมิติทางสังคมเข้ามาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับกรณีคนพิการที่มีสภาพร่างกายที่ไม่ครบสมบูรณ์แบบคนทั่วไปอาทิเช่นคนที่ตาบอดข้างเดียวหรือมีลักษณะอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ครบ32ประการเพราะฉะนั้นครับเมื่อเราออกเกณฑ์การประเมินความพิการใหม่ย่อมทำให้มีความได้รับสิทธิสวัสดิการคนพิการที่เพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับความสมัครใจในการเข้ามาทำบัตรประจำตัวคนพิการหรือการใช้สิทธิสวัสดิการคนพิการกับกรมพก.นะครับซึ่งตนได้ลงนามในร่างประกาศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องนี้และได้เสนอรัฐมนตรีพิจารณาลงนามในเร็วๆนี้แล้วครับจากนั้นจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ทั่วไปและจะเป็นของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายกันตพงศ์กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับเรื่องของการจัดหากายอุปกรณ์หรือเครื่องช่วยความพิการนะครับอาทิเช่นรถโยกหรือว่ารถเข็นนั่งหรือวีลแชร์ไม้เท้าขาวและเครื่องช่วยความพิการอื่นๆเพื่อให้คนพิการได้ออกมาใช้ชีวิตสังคมได้อย่างสะดวกและเท่าเทียมในเบื้องต้นนะครับได้มีการสำรวจข้อมูลความต้องการโดยมีรถเข็นนั่งนะครับที่มีคนพิการแจ้งความต้องการแล้วเนี่ยประมาณกว่า 16,000 คนและเตรียมกระบวนการส่งมอบอุปกรณ์นะครับในระยะที่ 1 เป้าหมายคือ 3,000 คนซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่างการสำรวจข้อมูลความต้องการของคนพิการเพิ่มเติม โดยสมาคมและองค์กรด้านคนพิการครับสามารถเป็นกระบอกเสียงในการสื่อสารช่วยเหลือคนพิการให้ได้รับอุปกรณ์ตามความต้องการและความจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลผ่านการติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดทั่วประเทศนะครับ โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดจะมีกำหนด Kick Off นะครับเปิดตัวในวันคนพิการสากลประจำปี 2568 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และต้องมีการพิจารณาหลักเกณฑ์แนวทางการส่งมอบให้รัดกุมโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับนอกจากนี้ยังผลักดันในเรื่องของการปรับเกณฑ์การซ่อมบ้านคนพิการการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพและโครงการจัดหาครอบครัวอุปการะให้แก่คนพิการที่ไม่มีผู้ดูแลโดยใช้กลไกในพื้นที่สำหรับการดูแลเพื่อให้พี่น้องคนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์มากยิ่งขึ้นรวมถึงเรื่องของการปรับเพิ่มสวัสดิการเบี้ยความพิการนะครับ 1,000 บาทถ้วนหน้าซึ่งในปัจจุบันมีคนพิการที่ได้รับสวัสดิการแล้วกว่า 2.2 ล้านคนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะมีการผลักดันสวัสดิการเบี้ยความพิการถ้วนหน้าด้วย 2 แนวทางสำคัญนะครับคือ 1. ระยะเร่งด่วนโดยขอรับจากการจัดสรรงบกลางจากงบประมาณการรายจ่ายประจำปี 2569 และ 2 ครับผลักดันการขอรับการจัดสรรงบประมาณตามกระบวนการปกติโดยเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบในหลักการปรับเพิ่มสวัสดิการเบี้ยความพิการ 1,000 บาทถ้วนหน้าและแจ้งมติคณะรัฐมนตรีนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนนะครับได้มีการตระหนักถึงสถานการณ์มิจฉาชีพออนไลน์หรือว่าสแกมเมอร์ที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยใช้กลอุบายหลอกลวงในหลากหลายรูปแบบอาทิการหลอกลงทุนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์การขอรหัส OTP หรือการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนเศรษฐกิจและความมั่นคงของสังคมโดยรวมภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานด้านความมั่นคงในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการกอรมนครั้งที่ 1 ประจำปี 2569 ให้ทุกหน่วยงานครับเร่งบูรณาการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างจริงจังโดยกอรมนครับจึงขับเคลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมดิจิทัลโดยร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงหน่วยงานภาคเอกชนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเตือนภัยและสร้างความรู้ให้เข้าทันดิจิทัลแก่ประชาชนทั่วประเทศพลตรีธรรมนูญไม้สนครับโฆษกกรมนครับได้มีการเปิดเผยว่าจากนโยบายดังกล่าวครับพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกในฐานะเลขาธิการกอรมนได้สั่งการให้กอรมนครับขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมโดยการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมดิจิทัลให้กับประชาชนโดยกล่าวนะครับว่า ภัยสแกมเมอร์ในปัจจุบันไม่ใช่เพียงปัญหาเทคโนโลยี แต่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสังคมและครอบครัวไทย การป้องกันต้องเริ่มจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน โดยเฉพาะการสร้างภูมิคุ้มกันทางดิจิทัลให้เกิดขึ้นในทุกระดับ จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับ มีสติ รู้เท่าทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อ และยึดสโลแกน ไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่ตกใจ Stay Sense และ Chill นะครับ และเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล อย่าหลงเชื่อข้อความ ลิงก์หรือโทรศัพท์ที่อ้างชื่อหน่วยงานของรัฐ หากสงสัยนะครับให้ตรวจสอบก่อนทุกครั้ง เพราะว่าความระมัดระวังเพียงเล็กน้อย สามารถป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกรมน.ครับขอเน้นย้ำถึงช่องทางการแจ้งเหตุ หรือขอคำปรึกษานะครับ หากพบพฤติกรรมต้องสงสัย สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์หรือว่า AOC โทรนะครับ 1441 และสายด่วนกอรมนนะครับ 1374 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงครับกอรมน.มุ่งมั่นดำเนินงานเชิงรุกตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อปกป้องประชาชนจากภัยคุกคามออนไลน์ทุกรูปแบบ พร้อมขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน ช่วยเผยแพร่ข้อมูล เตือนภัย และสร้างการรับรู้ในวงกว้าง เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและร่วมกันสร้างสังคมไทย ปลอดภัยจากภัยสแกมเมอร์ ไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่ตกใจ Stay หยุดคิดทันที ไม่รีบทำตามคำสั่งโอนเงินจากเบอร์แปลก Sense ใช้สติอย่าหลงเชื่อ เรื่องที่ทำให้กลัวหรือโลภจนขาดสัมปชัญญะ Chill สร้างเกราะป้องกัน บ่มเพาะความรู้เท่าทัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เพราะความมั่นคงเริ่มต้นจากความปลอดภัยของประชาชนทุกคนครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เหลืออีก 18 วันนะครับสำหรับการนับถอยหลังการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ โดยแบ่งออกพื้นที่การแข่งขันนะครับจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลาเป็นเมืองเจ้าภาพหลัก ในส่วนของโลโก้ประจำซีเกมในครั้งนี้ครับ แนวคิดของโลโก้มาจาก Play by the Rule นะครับ หรือว่าการเล่นภายใต้กฎเกณฑ์ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากกฎกติกาและวินัยในเกมกีฬาที่แสดงให้เห็นนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้แม้อยู่ในกรอบที่กำหนด ในส่วนของการออกแบบโลโก้ใช้ลายเส้นจากกรอบเขตสนามกีฬานะครับ ผสานกับลวดลายของกริชจากศิลปะไทยดั้งเดิม ลองจินตนาการถึงเส้นลู่วิ่งนะครับ เส้นสนามขอบฟุตบอลที่มีทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งนำมาผสมผสานกับสามเหลี่ยมจั่วแบบศิลปะไทย ผลลัพธ์คือรูปทรงที่สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างกฎเกณฑ์และความงามของศิลปะไทยครับ ในส่วนของโลโก้ซีเกมในปีนี้ครับ มีลักษณะเหมือนลู่วิ่งที่โค้งตัดกัน กลายเป็นรูปทรงจั่วสามยอด ซึ่งคล้ายกับคบเพลิงที่ลุกโชติช่วงนะครับ ส่วนตัวอักษร Thailand 25 ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายเส้นลู่วิ่งและเส้นขอบสนามเช่นเดียวกันครับทุกท่านครับและทั้งหมดนี้คือรายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับก่อนจากกันไปในวันนี้ครับขอเชิญคุณฟังทุกท่านนะครับรับฟังสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในตอนพระเมตตางานด้านสังคมสงเคราะห์วันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย ตอนพระเมตตาด้านงานสังคมสงเคราะห์ เพราะความทุกข์ยากของเหล่าประสบกนิกรเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนด้านการแพทย์ สาธารณสุข และสังคมสงเคราะห์ ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ด้วยทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้ นอกจากปวงชนชาวไทยแล้ว น้ำพระราชหฤทัยในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังแผ่ไพศาลถึงผู้อพยพลี้ภัยจำนวนมาก ดังเหตุการณ์บ้านเขาล้านจังหวัดตราด ทรงเยี่ยมผู้ลี้ภัยสงครามชาวกัมพูชา ทรงนำอาหาร ยารักษาโรค และเครื่องนุ่งห่ม ไปพระราชทานด้วยพระองค์เอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สภากาชาดไทย ไปให้ความช่วยเหลือกับกาชาดสากล ในการช่วยเหลือผู้อพยพ และพระราชทานครูเข้าไปสอนวิชาชีพให้แก่ผู้อพยพ กิจการดังกล่าวได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทรงจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทย ช่วยเหลือทหาร ตำรวจ และอาสารับใช้ชาติที่บาดเจ็บ พิการ พัฒนาอาชีพ ให้ช่วยเหลือตัวเอง และมีรายได้เลี้ยงครอบครัว ผลิตภัณฑ์หัตถกรรม จากมูลนิธิสายใจไทย เป็นที่รู้จักและนิยมของคนไทยมาโดยตลอด และนี่คือพระเมตตาด้านงานสังคมสงเคราะห์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย